ครับสวัสดีผมผมในรายการก็ก็เกมครับนี้เราอยู่กันในเกม One Piece Mini World ใน map ของอะไรวะ One Piece New World ในเกม Mini World นะครับผมอยู่กับผม God Game นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลปีศาจกันนะ ให้รีวิวทุกผลนะครับ กลับมาอีกแล้วผมจะเป็นทหารเรือเฮ้ยเป็นทหารเรือนะฮะแล้วเป็น ขอเป็นสกายเบียร์ ผลแคระนะฮะ ขอไปออกขอไปตามหาผลปีศาจแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะมาอัดกันนะครับผม โอเค กลับมากันแล้วนะครับ อยู่กับผมอ้าวเราได้ผลโกมุโกมุมานะฮะ เพื่อจะรีวิวเกรียสี ชึบนี่มาแล้วฮะเป็น หมัดปืนกลยางยืดใส่ส่วนแป๊บ เราจะไปลองกับตัวนี้นี่จะมีเป็นเกซีแล้วก็อัปเกรดกับลูฟี่สเน็กแมน ฟึบ ฟึบ เขียวมูโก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 โนโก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 โน ที่เป็นหมัดปืนยางยืด จื๋ย พองตัว อืดพอไอ้ไม่อืดแล้ว ไปเป็นเกียร์สอง อ่านี่ผมก็ได้ไปเก็บไปตามล่าเงินมาอยู่นะฮะฟึบ ชุบนี่ป้องป้องกันตัว หมัดปืนกลยางยืด อ้าวออกมาทำไม ชุบ ไอ้มอร์แกนเนอะ เจอ สอง ชุบ เกียร์สามเมื่อ ชุบหลบฟุบหลบหลบฟุบชุบ ต่อไปเราจะมาถึงกับคำว่าเกียร์สี่กันนะเก็บเงิน เก็บของก่อน เกียร์สี่อันนี้เกียร์สี่ ฮิโอ ต่อไปเราจะดูตัวละครกันนะ <coughs> นี่เป็นอย่างนี้ เกียร์สี่ Snake Man นี่เกียร์สี่ของเรา ชื่อ โคตรหล่อ โคตรเท่ อ๋อหมวกกับหมวดเดินนี่ว่ะ นี่เป็นหมัดเป็น หมัดปืนยืด แล้วก็เป็นตัวนี้ เอ้ย <laughs> เออต้องลองมา reload แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ยเหนื่อยมากเลยต้องลองมา reload อ่ะ ไอ้มอร์แกน จะฆ่าแก โรซี่เกซี่ ทำกี้ใหญ่ทำไมเนี่ยถ้าจะหลบมันไม่ได้เนี่ย เกียร์สี่ หมัดคิงคองยางยืด แล้วก็มีท่าบินของลูฟี่นะโยโยโย โยบินสูงไม่ได้อะ โย วันบินโหบินยังสูงนะฮะ โย โยโฮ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 ฟิงฟิง ฟี เออ ลงมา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  เกียร์สอง เออ เกียร์สองก็ไม่ช่วยนะฮะ นี่คือ Snake Man เดี๋ยวเราไปตามหา Snake Man กันนะฮะ ตัดแป๊บชิปมาตรงนี้นะมากอดโจรสลัดนะเราก็จะเจอกับนี่ลูฟี่ Snake Man ฟึบกดไปเลยนี่เพื่อแลกกับมัน ฟิงเพื่อได้ลูฟี่ Snake Man นี่ลูฟี่ Snake Man เราก็ใช้เลย เพื่อเก็บเงิน นี่คือปืนกล Snake Man มันมีรูปไหมเนาะ มันก็ตัวใหญ่ขึ้นแต่เขายังไม่ได้อัปเดตรูปมั้ง มัดปืน Snake Man มัดปืน Snake Man Snake Man Snake Man เออแล้วก็ท่าบินโอ้ย เหมือนว่าจะใหญ่กว่าผลอื่นๆนะ ต่อไปเราตัดไปผลต่อไปกันเลย ไปเลยฟิงกลับมาแล้วได้ผลโอเปโอเปฟิช ต้องไปตีต้องไปตีกับต้องไปตีกับไอ โมแจงไม่ใช่ไม่ใช่โมแจง ชื่ออะไรวะ ชื่อมอร์แกนชื่อรูม ตัดประสาท เคาน์เตอร์ช็อค พักหัวใจก่อน ชุบ เปิดอ๋อปิดรูมปิดรูมดิปิดรูมดิ อ้าวยังอยู่ เออแบบกำลังจะรีบมาได้ไงเนี่ย เคาน์เตอร์ ช็อต ควักหัวใจ เออ แล้วผลรวมมันจะดูอ่อนๆกว่านะฮะทุกนะฮะทุกนะฮะทุกทุกท่าน ผมออกรูมแล้วนะฮะปิดรูม รูม นี่นะคือผลรูมทั้งหมดนะฟันแยก ฟันแยกกับฟันห่างครับไม่ไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วเราไปสู้รูมกับว่ากับอะไรต่อฟึบไอ้หมอแกน ฟันแยกตัว หนวดชึบเคาน์เตอร์ช็อค ความใจฟึบนี่ความใจมาดิความใจมาดิ สับจำตายสับจำสับ ฟันแยก อ๋ออ๋ออ๋อมีรูมมีรูมมีรูม นี่นี่คือผลของโอเปโอเปคือหรือผลของทาฟาก้ารอนะ จมน้ำเฉย ต่อไปเรามารีวิวผลต่อไปต่อไปกันเลยตัดคลิปตอนเฮ้ ชึบมาแล้วกับผลเมระเมระผลที่สามของเรานั่นเอง ถ้าใครอยากให้รีวิวผลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะฮะตอนนี้เราก็ได้ใช้ได้ผลเมระแล้ว เกมนี้ผลค่อนข้างที่จะหาง่ายเป็นสัดส่วนใหญ่นะทุกคนก็หาได้ใครก็หาได้นะ เจ๊เอ๋ ไม่ได้คิดจะกินผมหรอก ว้าว ตัวกระทามัดเพลิง เผาแม่ง ต่อไปก็คือปืนปืนไฟ บอลเพลิง นี่คือมอร์แกนนะที่ผมได้ฆ่าไปนั่นเอง บินไป อึบ มาต่อไปคือผลที่สี่นะไปไปหาแป๊บ โอเคครับก็กลับมายังเกาะแล้วนะครับเราก็ได้ผลวาระ วาระวาระวาระโนมิแล้วก็ผล อิโตอิโตโนมิโมเดลมนุษย์นะเราใช้วาระวาระก่อน โอเควาระวาระนะนี่คือไพ่ป้องกันอ๋อ ผลของฮอลกิน ดาบฮอลกินนะ ไอ้มอร์แกน ป้องกัน หลบการโจมตี โจมโจมตีร่างกาย หลบหลีกการโจมตี กินผลซ้ำเลยทุกคนฟึบ นี่อาจจะอาจอาจจะแปลก พุ่ง แพร่มันตัวใหญ่ <coughs> ตายเฉย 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 บินไฟนะยังอยู่เพื่อเอาไว้ฟาร์ม ไป หนีดีกว่า <laughs> นั้นไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับในนี้ในการที่คุณชอบก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับว่า ให้รีวิวผลผลอะไรในแมปนี้นะ ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ